ในวันนี้ค่ะขอพูดเกี่ยวกับเรื่องของเกษตรอินทรีย์นะคะลดโลกร้อนได้อย่างไรนะคะ จะเห็นว่าในปัจจุบันนั้นภาวะโลกร้อนนั้นมีความทวีความรุนแรงเพิ่มขึ้นนะคะส่งผลต่อวิกฤตการณ์ต่างๆทั้งในเรื่องของอาหารแล้วก็พลังงานโลกรวมทั้งก่อให้เกิดความสูญเสียความหลากหลายทางชีวภาพทั้งในทรัพยากรดินแล้วก็น้ำรวมทั้งสภาพอากาศที่แปรปรวนนะคะมีความแห้งแล้งแล้วก็บางที่ก็มีน้ำท่วมทวีความรุนแรงและจนกระทั่งอาจจะเกิดโรคระบาดต่างๆในหลายภูมิภาคด้วยกันนะคะในส่วนของทางด้านการเกษตรนะคะประเทศไทยเป็นประเทศที่มีพื้นที่เศรษฐกิจจากการทำเกษตรกรรมนะคะโดยมีพื้นที่ทั้งประเทศประมาณ 321.25 ล้านไร่นะคะเป็นพื้นที่เพาะปลูกถึงประมาณ 110.51 ล้านไร่ค่ะหรือประมาณร้อยละ 34.4 ปัจจุบันมีประชากรในภาคการเกษตรร้อยละ 65.7 นะคะซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่สูงมากนะคะสัดส่วนประชากรในภาคการเกษตรของไทยนั้นนับว่ามีสัดส่วนค่อนข้างสูงนะคะเมื่อเปรียบเทียบกับประเทศที่พัฒนาแล้วนะคะซึ่งมักจะมีประชากรในภาคการเกษตรที่น้อยกว่าร้อยละ 15 ของประชากรทั้งหมดนะคะทั้งนี้จึงเป็นหนึ่งในสาเหตุค่ะที่ทำให้ประเทศไทยได้ดุลการค้าจากสินค้าเกษตรมาโดยตลอดนะคะปัจจุบันค่ะประเทศไทยมันมีพื้นที่ปลูกข้าวประมาณ60 ล้านไร่นะคะ และส่งออกข้าวเป็นอันดับหนึ่งของโลกค่ะประเทศไทยนะคะก็มีข้อสิ่งหนึ่งที่เราควรจะมีการสำรวจด้วยนะคะว่ามีการใช้อัตราการใช้ปุ๋ยนั้นเพิ่มขึ้นเช่นเดียวกันนะคะซึ่งปุ๋ยส่วนใหญ่นั้นนำไปใช้ในการเพาะปลูกข้าวนะคะประเทศไทยนั้นต้องพึ่งพาการนำเข้าปุ๋ยเคมีจากต่างประเทศนั้นเกือบทั้งหมดนะคะถึงแม้ว่าประเทศไทยนั้นจะเป็นประเทศเกษตรกรรมและปุ๋ยเป็นปัจจัยในการผลิตที่สำคัญค่ะโดยนำเข้าประเทศเกาหลีใต้มากที่สุดนะคะประมาณร้อยละ 25 ค่ะของปริมาณการนำเข้าทั้งหมดนะคะ แต่ปัจจุบันนะคะก็มีเพียงโรงงานของบริษัทปุ๋ยแห่งชาติเท่านั้นที่นำเข้าวัตถุดิบแล้วก็นำมาผลิตปุ๋ยจำหน่ายภายในประเทศนะคะซึ่งตรงนี้ก็มีอยู่หลายยี่ห้อหลายแบรนด์ทีเดียวนะคะซึ่งตรงนี้ล่ะค่ะก็อยากจะให้คุณผู้ฟังนั้นช่วยกันนะคะพยายามที่จะให้ประเทศของเรานั้นทำการเกษตรที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเป็นการทำการเกษตรแบบอินทรีย์นะคะเพื่อลดการนำเข้าหรือว่าการใช้ปุ๋ยเคมีที่อาจจะก่อให้เกิดผลกระทบต่อระบบนิเวศได้นะคะในระยะยาวค่ะ